สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ในรถอีกแล้ว พอดีว่าเพิ่งไปเอาขนมร้าน sweetaround มา นี่ พอดีว่าวันนี้อยากทานสโคนมากๆเลย ก็เลยสั่งสโคน วันนี้สั่งสโคนมาสิบชิ้น นี่สโคน สั่งแคนเบอรี่มาหก แล้วก็ bacon and cheese มาสี่ นี่ แล้วก็มีบราวนี่ด้วย บราวนี่หนึ่ง แล้วก็เค้กกล้วยหอมอีกหนึ่ง มา มาลองชิมกัน มาทักทาย มาชิมให้ดูด้วยเอาลองชิม bacon and cheese ก่อน นี่ bacon and cheese bacon and cheese นะจ๊ะ อือหือ อือหือ อืม หอมมากเลยอ่ะ หอมแบบ หอมความเป็นชีสอ่ะ อืม กัดไปมันก็จะแบบ นุ่มๆร่วนๆในปากเหมือนละลายไปเลยอ่ะ อืม อร่อยมากๆ เป็นเจ้าคนที่ ไม่ต้องทาวิปครีมแล้วก็ แยมแต่อร่อยมากๆเลิศ ชอบชอบ อร่อย นี่มีเบอร์โทรนะศูนย์แปดหนึ่งหกแปดสองเจ็ดหกสี่สี่ โอเค ต่อมา bacon and cheese บ้างดีกว่า เอ้ยไม่ให้ แฮมเบอรี่ แฮมเบอรี่ชอบมากเลยอ่ะแฮมเบอรี่อร่อยมาก นี่นี่ ดูสิชัดๆอืม แครนเบอรี่จะหวานหน่อย คือแบบ มันจะออกหวานๆแล้วหอมหอมหอมเนยมากๆขอบอกว่าเข้มข้นมาก อร่อยอ่ะ อืม อร่อย เลิศเลิศอยากกินมากๆเลย สั่งแล้ววันนี้เมียว ได้เข้ามาก็เลยมาเอา อืม <laughs> อร่อยจุง โทรศัพท์จะหล่นไหม อืม เลิศ งำงำงำ อืม อร่อยมาก อร่อย เลิศเลิศ โอเค ชิมอะไรอีกดีไหม เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอมก็ได้ หลุด แกะให้มั่ง แกะไม่ได้ใช้มือ เพิ่งออกทุกข์เป็นไงใส่เสื้อปั่นเปิ่นสุดฤทธิ์ คนแกะก็แกะไม่ได้ อันนี้เป็นบราวนี่ ขนมร้านเขาอร่อยหลายอย่างมากๆค่ะ คอนเฟกก็อร่อย แต่วันนี้จะไม่ได้สั่ง เพราะว่าอยากกิน Scone มากเลยซื้อเยอะเลย นี่เป็นเค้กกล้วยหอม เป็นไง อืม คือแบบ ไม่ชอบกล้วยหอม แต่ว่าเค้กกล้วยหอมทาน อร่อยอ่ะ หอมมากอ่ะ อร่อยด้วย อือหือเลิศ เลิศเลย perfect เลิศ โอเค วันนี้มาทักทายแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวไปกินต่อละ จะห้านาทีละ ไปแล้วค่ะ กับร้าน sweetaround นะจ๊ะสระเคยโซเชียลไปแล้วยังไงก็ไปดูได้แล้วก็ใครอยากทานก็ไปสั่งได้นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย